สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Lost Saga นะครับผมวันนี้ผมจะ มาสอนเล่น ตัวนี้นะครับ kusanagi kyo นะครับผม ครั้งนี้นะครับผมจะไม่พูดเรื่องพวก basic attack นะครับผมจะเข้าเรื่อง Input ไปเลยนะครับผม Input ก็คือการกดลูกศรแทนการโจมตีนะครับผม นะ มาผมจะสอน Input ท่าแรกก่อนนะครับท่านี้ครับกดลงซ้าย สองรอบแล้วตามด้วยโจมตีหนึ่งครั้งนะครับ กด D ก่อนนะโจมตีหนึ่งครั้งก่อน เป็นการทุบลง combo ก็ทำได้อย่างนี้ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ ลงซ้ายขึ้นลงซ้ายเลยไม่ใช่ลงขวาลงขวาเฉยครับ ลงขวาครับกดลงขวา เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนจากการทุบลงเป็นงัดขึ้นนะครับผม นี่ถือว่าจะทำไม่ได้ แล้วก็ input ต่อไปนะครับ ขวาลงนะครับ กด ลูกศรโจมตีหนึ่งครั้งแล้วก็ขวาลงนะครับผม input นะครับต้องกดให้ต่อเนื่องนะครับ กดให้ต่อเนื่องเพราะกดแบบกดให้ขวาลงให้ติดต่อกันนะครับ ถ้ากดไม่ติดต่อกันก็ถ้ากดช้าไปก็ไม่ติด ถ้ากด ไม่ต่อเนื่องกันก็ไม่ติดนะครับ ต้องกดให้ต่อกันนะครับ แล้วก็ input ต่อไปนะครับผม ลงขวาขึ้นนะครับผม การเตะสองทีแบบเล่น คล้ายๆกันเลยคล้ายๆเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ input ต่อไปลงซ้ายขึ้นนะครับ ลงซ้ายขึ้น จะเป็นการเตะนะครับ เตะแบบ dash attack นี่ นี่ครับ แล้วก็ เหลืออะไรอีกไหมวะ ไม่มีแล้วนะครับผมโอเคผมจะสอน combo เลยนะครับทีนี้ combo แรกที่ผมจะสอนนะครับ ก็คือกด C ค่ะไอกด B ค้างไว้นะครับ จะเป็นที่เจาะเกราะนะครับ แล้วก็กดลงซ้าย ท่านี้แล้วก็กด B หนึ่งครั้งแล้วกด input แบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ แค่ง่ายๆจะเป็นแบบ combo นะครับ มา ก็ หัดเนี้ยกด input ให้คล่องๆนะแล้วค่อยเล่น combo อันนี้คือผมเป็นเลยนะแล้วถ้าจะเพิ่มอะไรเข้าไปอีกก็ มันก็แค่ประยุกต์ใช้ก็พอครับ เล่นพวก input เนี่ย ถ้าจะเพิ่มค่าเข้าไปอีก เพิ่มได้นะครับ มา combo อีกแบบหนึ่งนะครับผมโดย combo นี้จะใช้แค่2ท่านะครับผม ใช้ก็คือลงขวา ใช้ท่านี้นะครับผมกับท่านี้นะครับ นะเราดูนะครับผม กดเร็วครับ เนี่ย ทำไปเรื่อยๆก็ได้ครับแต่ใช้ท่านี้ก่อนก็ได้เพราะมันจะทำให้เข้าไปใกล้ศัตรูแล้วง่ายกว่า ครับผม แล้วก็ ท่ากลิ้งผมลืมบอกท่าสไลด์ครับท่าสไลด์ก็คือกดโจมตี1ครั้งครับแล้วกดวิ่ง นี่ครับสไลด์ นี่ กดลูกศร ถ้าเราหันหน้าไปด้านซ้ายครับถ้าเราหันหน้าไปทางซ้ายนะครับถ้าเรากดลูกศรขวามันจะไปด้านหน้าครับถ้ากด ถ้ากดขวาจะไปด้านหน้าถ้ากดซ้ายจะไปด้านหลังครับผมถ้าหันไปด้านขวาก็ตามมาเลยครับถ้าหันไปด้านขวาก็จะไปด้านขวาให้ นี่ครับ ผมแล้วก็ นะครับ combo ต่อไปนะครับผมก็ ใช้ท่านี้นะครับผม แล้วก็ท่านี้แล้วก็ท่านี้ นะครับผมก็ นี่ครับ กดเร็วหน่อยนะ ท่านี้ต้องกดเร็วหน่อยนะครับ ต้องกด2ท่าให้มันติดนะครับผม นี่ครับท่านี้ก็ได้ แต่ท่านี้จะยากหน่อยนะ ท่านี้ ก็คือกดโจมตี1ครั้งแล้วก็ท่าตามด้วยท่านี้2รอบท่านี้ต้องเร็วจริงนะครับผม แต่มันประหยัดอินพุตนะครับแต่ยากจริงครับ ผมยังทำไม่ค่อยติดเลย นี่ครับผม แล้วก็ มีท่าอะไรอีกนะ ท่านึงนะครับผม มันก็ ทำได้หลายแบบนะครับผมเขียว ก็ ใช้สองท่าก็ได้ แนะนำนะครับการเล่นเคียวให้กดแนะนำให้หัดพวกเบสิกกิ้งไว้นะสมมติว่าเนี่ยกระโดดโจมตีก็กดได้นะครับผมเหมือนหมวกโซโลแต่มันจะช้ากว่าหมวกโซโลนิดนึงนะครับผม แนะนำครับถ้าสมมติว่าถ้าคุณจะ โจมตีอย่างนี้แต่เผื่อเขา จะกลับมาสวนคุณอ่ะคุณก็ได้กดหลบได้ นี่ครับกดลูกศรอีกทีอย่างนี้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ไม่ด้านหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเขียว แล้วผมจะมาสอนอีกท่าหนึ่งก็คือ ถ้าสมมติศัตรูล้มนะครับ ต้องใช้แบบต้องดูนะครับว่าเขาล้มนานหรือเปล่า ถ้านานก็ กดกิ้งหนึ่งรอบแล้วก็ตามไปท่านี้ แล้วก็ต่อเลย นี่ครับผม ส่วน combo ของผมนะเวลาผมเล่นส่วนใหญ่ก็ skill ก็อาจจะได้ใช้นะครับผม แล้วก็เคียว skill มันดีทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผมว่าแต่ skill หลังก็ถ้าจะเปลี่ยนแต่ผมแนะนำให้เปลี่ยนแต่หลังนะครับเพราะมันดีอยู่แล้ว แล้วใครจะเปลี่ยนอะไรก็ตามใจนะครับนี่คือ combo ของผมนะครับ โอ้ยเฟล นี่ครับผม แต่ถ้าจะต่อได้นะครับผม ขออภัยนะเพราะว่าผมอัดคลิปแล้วคอมผม ยังไงล่ะครับมันกดไม่ค่อยติดนะครับผม ถ้าสมมติเดี๋ยวผมจะคอมโบของผมอาจจะได้ตัดไปด้านหลังนะ งั้นก็วันนี้ก็เดี๋ยวแนะนำก่อนสำหรับคนที่กด input ใหม่นะครับ จำ input ให้ได้นะครับผมแล้วก็ กดให้คล่องๆนะครับแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ งั้นก็ ขอบคุณครับ
心の底から大泣きしながらありがとうって言いたいの。なぜ隠してしまうのですか。本当は聞いてほしいのですか。絶対に笑ったりしないから話してみませんか。口を開かなくてわからない。もうだけでは伝わらない。
อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
La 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 la.